ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ 272 โอเคครับ ถ้าใครจะ donate สามารถ donate ได้ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า พื้นดินเริ่มสั่นเทาวังรินสัมผัสคลื่นพลังที่กำลังออกมาจากใต้ดิน พื้นผิวดินสั่นเทาเกิดจากคลื่นพลังนี้เอง คลื่นพลังทรงพลังยิ่ง เมื่อมันมาถึงผิวดินทำให้ทั้งดาวสั่นไหว มีเรื่องอะไร น้ำเสียงสงบนิ่งดังขึ้น จากนั้นกลิ่นอายโบราณเติมเต็มไปทั่วบริเวณ ราวกับเสียงนี้ไม่ได้มาจากด้านล่าง แต่มาจากความว่างเปล่าและผ่านช่วงเวลา น้ำเสียงราวกับออกมาจากโลกแห่งเซียนโบราณ เมื่อหลายพันหลายหมื่นปีก่อน ดวงตาของชิงสุยนั้นกระพริบด้วยแสงสีแดง เขามองลงไปบนพื้นดินเบื้องหน้า แต่สีหน้าไม่เปลี่ยนไปเลย ผู้เฒ่าเซียงกล่าวด้วยความเคารพการต่อสู้ระหว่างดาราจักรทุกชั้นฟ้า และพันธมิตรเซียนเริ่มขึ้นแล้ว คนผู้นี้ได้รับอันดับหนึ่งในการแข่งขันตำแหน่งเทพและได้รับคำสัญญาจากตระกูลเซียงของเรา ทว่าสิ่งที่เขาขอเป็นสิ่งที่ผู้น้อยไม่อาจทำได้ ข้าหวังว่าผู้อาวุโสยินดีจะใช้วิชาเจ็ดยามเย็น หลังจากเซี่ยหยุนตงกล่าวจบวังรินรู้สึกถึงสัมผัสวิญญาณเหนือจินตนาการจับจ้องช่างน่าหวาดกลัวยิ่ง วังรินบังคับตัวเองให้ล่าถอย สงบนิ่งให้มากสุดเท่าที่เป็นไปได้ สัมผัสวิญญาณนี้แข็งแกร่งเกินไป แต่มันไม่อาจมองทะลุเขาออกอย่างปุโป่ง วินาทีนี้เสี้ยวต้นตอพลังดั้งเดิมจากตาที่สามก็แผ่กระจายออกมา สัมผัสวิญญาณตรวจสอบเขาอีกครั้ง และถอยกลับไปอย่างรวดเร็ว ให้เขาลงมาด้วยตัวเอง น้ำเสียงดังขึ้น จากนั้นเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวจากพื้นดิน พื้นดินเปิดช่องทางหนึ่ง เซียงหยุนตงก็พยักหน้าและหันกลับมาหาวังหลิน เดิมทีเขามั่นใจเพียงแค่5 ใน 10 ส่วน อีกทั้งบรรพชนมีความคิดประหลาด บรรพชนอาจไม่สนใจเรื่องสัญญาจากการแข่งขันตำแหน่งเทพ แต่ตอนนี้บรรพชนยอมตกลง เซียหยุนตงก็ยิ้มซิวมู่ลงไป ข้าจะรอเจ้าที่นี่ วังหลินพยักหน้ามองไปยังชิงสุย ตาขวาชิงสุยส่องประกาย หากมีใครกล้าทำร้ายเจ้า เมื่อนั้นสายธารโลหิตจากคนตระกูลเสี่ยงจะไหลนองบนดาวตงหลิน แม้น้ำเสียงจะแจ่มใสแต่กลับเต็มไปด้วยจิตสังหาร เซียงหยุนตงนั้นขมวดคิ้วทำได้เพียงแค่ยิ้ม วังหลินเผยความกตัญญูรู้คุณ ในชีวิตเขามีคนไม่มากนักที่เขากตัญญูด้วย ซือทูหนาน โจยี่ ตุ้นเทียน และตอนนี้ชิงสุย วังหลินสูดหายใจคำนับฝ่ามือกับชิงสุย และเซี่ยงหยุนตง จากนั้นหันกลับมาเดินเข้าไปยังล่องทาน ล่องทานนี้ใหญ่มาก วังหลินเดินลงไปอย่างต่อเนื่อง ดวงตาเป็นประกาย กำแพงเรียบเนียนแต่ไม่มีสัญญาณชีวิตข้างใน ทว่าลำห้วยแห่งนี้เต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตาย ยิ่งลงไปเรื่อยๆกลิ่นอายแห่งความตายยิ่งรุนแรงขึ้น ท้ายสุดกลิ่นอายก็ล้อมรอบบริเวณเกือบเปลี่ยนกลายเป็นรูปร่างทำให้วังหลินรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างยิ่งเขารู้สึกเหมือนเป็นเปลวเพลิงเล็กๆที่ถูกสายลมเย็นและเยือกห่อหุ้ม แตกดับได้ทุกเมื่อเมื่อสายลมนั้นพัดมา กลิ่นอายแห่งความตายค่อยๆรุนแรงและเจาะทะลุเข้าไปยังร่างวังหลิน หากเป็นคนอื่นคงตัวแข็งทื่อชีวิตตกอยู่ในอันตรายทว่าวังหลินฝึกฝนเขตแดนแห่งชีวิตและความตายตอนที่เขาอยู่ระดับขั้นแรกในช่วงการฝึกฝนแรกเริ่มวังหลินฝึกฝนวิถีเซียนนรก จึงคุ้นเคยกับกลิ่นอายแห่งความตายณตอนนี้พลังดั้งเดิมของเขาโคจรไปมาปลายินหยางเริ่มหมุนวนรอบตัวกลิ่นอายแห่งความตายถูกผลักออกไปจนเขาไม่ได้ถูกมันทำร้ายบาดเจ็บสาหัสลำห้วยแห่งนี้ลึกมากราวกับไม่มีจุดสิ้นสุดวังหลินเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วแต่กระนั้น ผ่านไป7 นาทีเขายังไม่เห็นปลายทางโคจรพลังดั้งเดิมในร่างกายด้วยสีหน้าสงบนิ่งและกระตุ้นเขตแดนแห่งเวรกรรมหลังผ่านไปอีกสักพักขณะกลิ่นอายแห่งความตายหนาแน่นกระทั่งปลายินหยางก็ยังได้รับผลกระทบและชะลอตัวลงทว่าวินาทีนั้นร่างกายวังหลินสั่นเทา เมื่อเหยียบไปบนพื้นสิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้าเขาคืออุโมงค์แห่งหนึ่งอุโมงค์แห่งนี้มืดมิดไร้แสงไฟกระทั่งด้วยระดับบ่มเพาะของวังหลินยังไม่สามารถมองเห็นอย่างชัดเจนเขาเห็นแต่เพียงเส้นผิวขรุขระเท่านั้น มันนี่น้ำเสียงโบราณดังกึกก้องในอุโมงค์อันเงียบสงัดให้ความรู้สึกประหลาด วังหลินก็คิดดวงตาเต็มด้วยความมุ่งมั่นและเดินไปบนเส้นทางอุโมงค์นี้ไม่ได้ยาวนักหลังจากเดินมาได้7 นาทีวังหลินก็มาถึงปลายหลุมสิ่งที่เขาเห็นทำให้รูม่านตาหดลง กะโหลกมนุษย์กะโหลกมนุษย์ทับซ้อนกันอย่างหนาแน่นนับไม่ถ้วนปลายสุดอุโมงค์มีพื้นที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตามีแต่เพียงกะโหลกที่ปลดปล่อยไอเยือกเย็นหนาแน่นทุกสิ่งที่เบื้องหน้าเขาคือทะเลกะโหลกมนุษย์แม้ความคิดจิตใจวังหลินจะแข็งแกร่งศีรษะยังด้านชาอดไม่ได้จะถอยไป2 ก้าวสีหน้าเต็มด้วยความหวาดกลัว ที่นี่มีกะโหลกมนุษย์มากมายเกินไปมากเกินกว่าจะนับได้ใครก็ตามที่ได้เห็นจิตใจจะคงสั่นเทากลิ่นอายแห่งความตายหนาแน่นก่อตัวเป็นพายุพัดผ่านทะเลกะโหลกมนุษย์เหล่านี้ภายใต้ผลกระทบจากกลิ่นอายความตายวังหลินรู้สึกว่าตัวเองหายใจไม่ออกแววตาหวาดกลัวถึงขีดสุดภายใต้พายุณใจกลางทะเลกะโหลกมนุษย์มีแท่นก่อด้วยมือซึ่งมีโลงศพสีเหลืองอยู่บนนั้น โลงศพไม้มีแผลกัดแต่กลับมีกลิ่นอายบ้าคลั่งออกมาจากมันเจ้าเชื่ออะไร น้ำเสียงโบราณนั้นดังออกมาจากโลงศพ วังหลินสูดหายใจและระงับความตกใจกลิ่นอายหนักหน่วงผู้น้อยซิวมู่ขอคารวะผู้อาวุโส เจ้าใช่ไหมที่ต้องการให้ข้าใช้วิชาเจ็ดยามเย็น มิอาจบอกได้ว่าเจ้าของเสียงโกรธหรือยินดี วังหลินสงบนิ่งครับ ข้าช่วยเจ้าได้แต่ว่าแค่สัญญาจากตระกูลเสียงยังไม่พอข้าต้องการพลังชีวิตของเจ้าครึ่งหนึ่งน้ำเสียงโบราณเปลี่ยนกลายเป็นสัมผัสวิญญาณวินาทีที่มันแผ่กระจายออกมาทำให้กลิ่นอายในบริเวณรอบด้านหนาแน่นขึ้นกระทั่งกระโหลกมนุษย์ในทะเลยังเริ่มเคลื่อนไหวกระโหลกนับไม่ถ้วนส่องแสงชั่วร้าย ฉากเหตุการณ์นี้ประหลาดเกินไปในสายตาวังหลินราวกับกระโหลกทุกหัวลืมตาขึ้นมามีวิญญาณอยู่ข้างในสายตาทุกดวงรวมกันจ้องที่เขา วินาทีนั้นสายตาที่ไม่อาจประมาทได้ตกลงที่เขาพลังชีวิตในร่างวังหลินพังทลายและหายไปเส้นผม ครึ่งหนึ่งของเขาเปลี่ยนกลายเป็นสีดำและสีขาวดุจหิมะรูปร่างวังหลินแก่ชราขึ้นทันทีเปลี่ยนจากชายหนุ่มเป็นชายวัยกลางคน สัมผัสแห่งความอ่อนแอที่เขาไม่เคยสัมผัสได้ก่อนปรากฏขึ้นในจิตใจของวังหลิน แม้ระดับบ่มเพาะไม่ได้รับผลกระทบแต่ความรู้สึกอ่อนแอนี้ไม่จางไป น้ำเสียงบรรพชนตระกูลเสี่ยงค่อยๆเอ่ยขึ้นนำคนที่เจ้าต้องการให้ช่วยออกมาวังหลินก็คิดก่อนจะตบกระเป๋านำวิญญาณแรกกำเนิดซึ่งถูกผนึกด้วยทรงกลมกฎเกณฑ์ออกมาทว่าก่อนมันจะตกไปในมือวังหลินกลิ่นอายแห่งความตายกดขี่พุ่งเข้ามารับทรงกลมกลับไปยังใจกลางพายุความตาย วินาทีนั้นวังหลินลืมเลือนทุกสิ่งลืมเลือนแม้กระทั่งความห่างชั้นระหว่างทั้งสองคนแววตาเปลี่ยนเป็นแดงฉานท่านกำลังทำอะไร กลิ่นอายแห่งความตายห่อหุ้มรอบหลีมู่หวาน วังหลินคำราม โลงศพนั้นถอนหายใจกลิ่นอายแห่งความตายอีกสายพุ่งเข้าใส่วังหลินวินาทีนั้นวังหลินบ้าคลั่ง เปิดตาที่สามโดยไม่ลังเลแสงสีแดงแผ่ออกมาร่อนลงใส่กลิ่นอายแห่งความตายซึ่งมีเป้าหมายหาวังหลินกลิ่นอายแห่งความตายแตกสลายวังหลินเคลื่อนล่างดุจสายฟ้าพุ่งเข้าหาทรงกลมนั้น หนวกหูข้าดึงพลังชีวิตเจ้ามาครึ่งส่วนและเอามาใช้กับวิชาเจ็ดยามเย็น น้ำเสียงดังขึ้นร่างวังหลินก็หยุดและมองโลงศพนั้น ทรงกลมกฎเกณฑ์รอบหลีมู่หวานแตกสลายภายใต้กลิ่นอายแห่งความตาย วังหลินรู้สึกเจ็บปวดวิญญาณหลีมู่หวานลอยขึ้นโดยไม่ได้รับบาดเจ็บเช่นนั้นเจ้ามาเพื่อเปลี่ยนวิญญาณที่สูญเสียพลังชีวิตและถูกยัดเยียดให้อยู่ต่อไม่สงสัยหรือว่าเจ้ามาหาข้าเพื่อใช้วิชาเจ็ดยามเย็น วังหลินก็คิดและมองโลงศพก่อนพยักหน้า อย่างไรเสียถ้าข้ามีพลังเต็มเปี่ยมและใช้วิชาเจ็ดยามเย็นข้าสามารถทำให้มันฟื้นกลับมาได้ แม้แต่การปลุกนางข้าก็ทำได้ทว่าตอนนี้ข้ามั่นใจเพียง3 ใน 10 ส่วนเท่านั้น ทะเลกระโหลกมีดวงตาหลายดวง จากนั้นกลิ่นอายแห่งความตายห่อหุ้มรอบวังหลิน วังหลินไม่ได้ต่อต้าน พลังชีวิตก็ไม่ต่างอะไรจากอายุไข ขณะพลังชีวิตเขาหายไป เส้นผมเปลี่ยนเป็นขาวโพลน ร่างกายค่อยๆแห้งเหี่ยว ผิวหนังเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น ใบหน้าค่อยๆแก่ขึ้นจากชายวัยกลางคน กลายเป็นชายชรา รูปลักษณ์เดิมซ่อนเอาไว้บนใบหน้าเบาบาง ดวงตาวังหลินเริ่มหม่นหมอง ความอ่อนแอเพิ่มขึ้น กระทั่งรู้สึกว่ามีบางอย่างเรียกหาจากความว่างเปล่า ราวกับมีพลังสายหนึ่งกำลังโบกมือเรียกเขา ต้องการพาเขาไปด้วย หลังจากฝึกเซียนมามากกว่าพันปีวังหลินจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าพลังนี้คืออะไร นี่คือวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ของสวรรค์ เขาไม่ได้มีอายุขัยเหลืออยู่มากนัก และวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่นี้จึงเรียกหาเขา เช่นเดียวกับที่เกิดกับหลีมู่หวาน เมื่ออายุขัยเขาหมดลง เขาก็จะตาย กลิ่นอายแห่งความตายรอบร่างกายดูดซึมพลังชีวิตส่วนใหญ่ออกไป จากนั้นลอยเข้าหาหลีมู่หวาน พลังชีวิตของวังหลินถูกแทรกเข้าหานางผ่านกรรมวิธีลี้ลับ บรรพชนตระกูลเซี่ยงเอ่ยว่า วิชา7ยามเย็นจำเป็นต้องทนให้ได้7วัน หากวิญญาณดวงนี้สามารถทนอยู่ได้7วัน เมื่อนั้นจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาตามธรรมชาติ วังหลินก็คิดและมองวิญญาณหลีมู่หวาน ในใจเขาไม่มีความเสียใจ หลีมู่หวานคล้ายจะเข้าใจมันทั้งหมด ร่างกายนางสั่น วิญญาณที่ยังไม่มีร่างกาย เกิดความเศร้าออกมาจากข้างใน กลิ่นอายแห่งความตายรอบหลีมู่หวานถูกเติมด้วยพลังชีวิตเข้าไปอย่างต่อเนื่อง วิญญาณของนางเริ่มค่อยๆควบแน่น วันเวลาผ่านไปช้าๆ วันที่1วันที่2แต่ทว่าในวันที่3การควบแน่นของหลีมู่หวานหยุดลง ก่อนพลังชีวิตจะถูกใช้จนหมด บรรพชนตระกูลเซี่ยงเอ่ยว่าน่าเสียดายนัก วิชา7ยามเย็นมาจากยุคโบราณ สามารถฝืนลิขิตสวรรค์ได้ วิชานี้แข็งแกร่งมาก กระทั่งนำพาคนตายให้กลับมามีชีวิต หากมีพลังชีวิตเพียงพอ พลังชีวิตที่ใช้ส่งผ่านด้วยวิชา7ยามเย็นไม่เท่ากัน7ยามเย็นนั้นหมายความว่ามี7วัน แต่ละวันที่ผ่านไปต้องการพลังชีวิตมากกว่าวันก่อนหน้านี้100เท่า วันที่7นั้นสำคัญมาก ต้องใช้พลังชีวิตจำนวนมหาศาลเหนือจินตนาการ พลังชีวิตของเจ้าเพียงพอแค่2วันเท่านั้น แม้ข้าจะเอาพลังชีวิตเจ้าไปมากกว่าครึ่ง มันก็ไม่เพียงพอจนจบวันที่3ซิวมู่เจ้ามีอะไรสามารถเพิ่มพลังชีวิตได้หรือไม่ เมื่อไร้พลังชีวิตเข้าเติมเต็ม วิญญาณหลีมู่หวานก็เริ่มสลาย ทั้งยังสลายเร็วกว่า แต่ก่อนราวกับครั้งนี้ มันจะหายไปจริงๆ ดูดซับพลังชีวิตข้าต่อไป วังหลินมองหลีมู่หวานด้วยสายตาอ่อนโยนนางรอเขามาหลายร้อยปีเพียงเพราะคำสัญญาเดียว เพียงสตรีคนนี้เท่านั้นที่อยู่ในใจเขาในช่วงเวลาฝึกเซียนนับพันปีทว่าจนเมื่อนางจากไปจึงตระหนักได้ว่าเขาห่วงใยนางมากแค่ไหน มีแต่เพียงความทรงจำเท่านั้นยามที่เดินทางอ้างว้างโดดเดี่ยววังหลินเฝ้ามองหลีมู่หวานพร้อมกับนึกถึงสถานการณ์ความเป็นความตาย ความโศกเศร้าใจที่ไร้บ้านทั้งสองมีระยะห่างอยู่ช่วงหนึ่งแต่ไม่ได้ ไกลนัก ราวกับทั้งคู่อยู่ตรงข้ามกับแม่น้ำเขาอยู่ด้านหนึ่งและนางอยู่อีกด้านระหว่างพวกเขาคือความเจ็บปวดไม่อาจจางหายไป จนเปลี่ยนกลายเป็นสายน้ำไม่ว่ากระแสน้ำจะเชี่ยวกราดรุนแรงแค่ไหน มันก็ไม่อาจลบล้างสายตาจ้องมองและอดทนของทั้งคู่ไปได้ราวกับเสียงพิณแห่งความเศร้าปรากฏขึ้นในปราสาทอีกครั้ง เสียงพิณดุจจันล่องอาทิตย์ตกคล้ายสะพานให้กับวังหลินและหลีมู่หวานทำให้ความรู้สึกทั้งสองใกล้ชิดกันและกันอย่างแท้จริงจากนั้นกลิ่นอายแห่งความตายก็แยกกันหนึ่งทางห่อคุ้มส่วนปลายรอบหลีมู่หวานและอีกหนึ่งห่อคุ้มส่วนปลายรอบวังหลิน พลังชีวิตถูกดึงออกจากร่างวังหลินอย่างต่อเนื่องและเติมเต็มเข้าไปในวิญญาณหลีมู่หวานแม้จะใช้พลังชีวิตนับหมื่นเท่าเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นพลังชีวิตเพียงเสี้ยวเดียวให้กับหลีมู่หวาน เขาก็จะทำ วังหลินมองนางอย่างเงียบๆและเผยรอยยิ้มรูปลักษณ์เขาแก่ขึ้น รอยเหี่ยวย่นปกคลุมใบหน้าพลังชีวิตจำนวนมากสูญเสียออกไปและครั้งนี้ราวกับเขาได้ผ่านกาลเวลาพันปีเพียงพริบตาเดียวในร่างวังหลินเหลือพลังชีวิตอยู่ไม่มากนักความเร็วของการดูดซับทำให้วังหลินสัมผัสเสียงเรียกหาจากสวรรค์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น พลังชีวิตหนาแน่นปะทุจากร่างกายคล้ายก่อตัวเป็นพายุพลังชีวิตกวาดผ่านบริเวณสิ่งนี้ทำให้ดวงตากะโหลกมนุษย์นับไม่ถ้วนที่นี่ส่องสว่างมากขึ้นเอ๊ะบรรพชนเสี่ยงตกตะลึงอยู่ในโรงศพจากนั้นฝาโลงก็เปิดออกเผยเป็นร่างที่แห้งเหี่ยวราวกับซากศพสายตาร่างในโลงนั้นเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยมจับจ้องไปยังวังหลินณดาราจักรพันธมิตรเซียนบนดาวเคราะห์เซียนดวงหนึ่งร่างดั้งเดิมวังหลินกำลังซ่อนตัวอยู่ในสำนักเซียนแห่งหนึ่งโดยการแกล้งเป็นศิษย์ระดับต่ำ ตอนนี้เขากำลังนั่งสมาธิโดยพลังชีวิตจำนวนมากกำลังสลายหายไปทว่าร่างดั้งเดิมไม่ได้พยายามหยุดมันเขาเพียงมองขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างสงบนิ่ง ดวงตาเยือกเย็นคู่นั้นแฝงความอ่อนโยนเหมือนกับร่างอวตารพลังชีวิตที่เข้าไปยังร่างอวตารซึ่งมาจากร่างดั้งเดิมกำลังถูกใช้งานอย่างรวดเร็วเป็นผลให้วิญญาณของหลีมู่หวานเริ่มก่อตัวขึ้น วันเวลาค่อยๆผ่านไปวันที่3วันที่4ในวันที่5ร่างดั้งเดิมหวังหลินลิบหลี่เส้นผมสีแดงซีดจางพลังชีวิตจำนวนมากถูกดูดออกไปแม้ร่างดั้งเดิมของเขาจะมีร่างกายแบบเทพโบราณเขาก็ไม่สามารถทนไหวได้อีกต่อไปแล้วหลังวิชา7ยามเย็นผ่านไป4วันวิญญาณหลีมู่หวานควบแน่นกลับมาอย่างสมบูรณ์กลิ่นอายแห่งความตายถูกถอดออกไปจากวิญญาณของนางทว่าเศษเสี้ยวพลังชีวิตไม่พอทำให้นางตื่นขึ้น4วันเป็นขีดจำกัดวังหลินไม่อาจก้าวข้ามผ่านวันที่5ได้ทำได้มากขนาดเท่านี้เจ้าไม่มีพลังชีวิตเพียงพอแล้วเจ้าจึงไม่สามารถฟื้นคืนวิญญาณดวงนี้ได้ บรรพชนเสี่ยงมองวังหลินก่อนจะกลับไปนอนในโลงสายลมแห่งความตายห่อหุ้มรอบหลีมู่หวาน สายลมกวาดผ่าน ในระหว่างกระบวนการสองฝ่ามือวังหลินสร้างผนึกอย่างรวดเร็วใช้กฎเกณฑ์จำนวนมากอ้อมล้อมหลีมู่หวานซึ่งทำให้เศษเสี้ยวพลังชีวิตชะลอความทรุดโทรมลงไปในวิญญาณหลีมู่หวาน วินาทีที่เขาออกจากลำห้วยสองสายตามองไปยังวังหลินชิงซุยเห็นวังหลินตอนนี้เขาตกตะลึง ส่วนเซี่ยงหยุนก็คล้ายจะรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นเขามองวังหลินและถอนสายตา วังหลินเก็บวิญญาณหลีมู่หวานกลับเข้าไปในกระเป๋าจากนั้นเอ่ยกับชิงสุยว่าศิษย์พี่เราไปกันเถิดชิงสุยถอนหายใจโบกมือรับวังหลินทั้งสองก็หายไปเซียหยุนตงมองทิศทางที่วังหลินหายไปพร้อมรอยยิ้มซิวมู่แม้ข้าวางแผนกับเจ้าแต่ข้าไม่ได้ปิดบังมันด้วยความรู้ความสามารถของเจ้าก็น่าจะรู้แล้วถึงการฟื้นคืนวิญญาณดวงนั้น เจ้าเพียงต้องใช้พลังชีวิตจำนวนมากท้ายที่สุดเราก็ไม่ได้เป็นหนี้อะไรกัน ชิงสุยระหว่างหลินกลายเป็นลำแสงห่อเหินออกไปศิษย์พี่ท่านรู้จักสิ่งนี้ไหม วังหลินนำโลงศพเรียงสวรรค์ออกมา ชิงสุยก็หยุดดวงตานั้นกวาดมองข้าไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนแต่มันมีพลังปานเทพอันแข็งแกร่งมันควรจะมาจากแดนสวรรค์อีกทั้งข้างในยังมีพลังพิเศษเป็นกฎเกณฑ์แบบหนึ่งของสิ่งนี้น่าจะมีความสามารถในการฟื้นฟูด้วยใช่ไหมหลังจากได้ยินวังลินถอนหายใจมันควรใช้เพื่อฟื้นฟูแต่ข้าไม่รู้ว่ามันใช้งานอย่างไรชิงสุยก็ถาม ซิวมู่แม้เจ้าจะไม่ได้เข้าไปยังสระเทพเจ้าก็ผ่านการทดสอบ หลังข้าเข้าไปในดาวราจักรพันธมิตรเซียนมันอาจจะอันตรายมากข้ากลัวว่าเจ้าจะไม่สามารถติดตามข้าไปได้ หลังจากเข้าไปยังดาวราจักรพันธมิตรเซียนเจ้าต้องพึ่งตัวเองวังหลินพยักหน้าแต่หัวใจรู้สึกเจ็บปวดเขาสัมผัสได้ว่าเสียงเรียกจากสวรรค์กำลังใกล้เข้ามา เรียกขานสายลมอัญเชิญสายฝนและสายเวททั้งสามวิชานี้เจ้าอยู่เรียกขานสายลมส่วนอีกสองวิชาข้าจะสอนมันให้กับเจ้าเดี๋ยวนี้หลังพูดจบสองดัชนีก่อรูปเป็นกระบี่ชี้ใส่ระหว่างคิ้ว ทันใดนั้นพลังสวรรค์ดั้งเดิมพรั่งพรูออกมาขณะเดียวกันข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ อัญเชิญสายลมสายเวทต่างก็ปรากฏ การกระทำของชิงสุยเทียบเท่ากับการส่งต่อการสืบทอดมรดก การสืบทอดและการสั่งสอนไม่เหมือนกัน มีเพียงศิษย์สายตรงเท่านั้นที่จะได้รับการสืบทอด การส่งวิชาต่อกันตรงๆแบบนี้ เพื่อให้มันไม่สูญสิ้นไปอย่างแน่นอน กระทั่งลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นทำให้คนรับเข้าใจได้อย่างลึกซึ้ง ชิงสุยมองวังหลินและถอนหายใจ ตอนแรกนั้น การกระทำของเขาที่มีต่อวังหลินเป็นแค่หนทางตอบแทนอาจารย์ แม้ว่าอาจารย์จะพูดเล่นก็ตาม แต่หลังจากเขาตื่นขึ้นมา นี่กลับเป็นสิ่งเดียวที่เขาทำได้ เขาไม่ได้ห่วงใยวังหลินมากนัก แม้แต่ตอนที่เขาช่วยวังหลินก็เพื่ออาจารย์เท่านั้น วังหลินไม่ได้เข้าไปยังสระเทพ ซึ่งทำให้ชิงสุยผิดหวัง เขาตัดสินใจว่าโชคชะตาระหว่างวังหลินและอาจารย์ของเขาจบลงที่นี่ เขาตัดสินใจแล้วว่าจะไขว่คว้าหาเหตุผลเรื่องแดนสวรรค์ล่มสลาย และเหตุผลที่ทำให้เขาแทบบ้าคลั่ง อย่างไรก็ตามเรื่องทั้งหมดเปลี่ยนไปตอนวังหลินต้องการยกชีวิตเกือบทั้งหมดของตัวเองให้สตรีคนเดียว สิ่งนี้ทำให้ชิงสุยย้อนกลับไปถึงอดีต ตอนที่เขามองวังหลิน ชิงสุยรู้สึกเหมือนกำลังมองตัวเองอยู่ และเกิดความเจ็บปวด เขาไม่วันลืมว่าหลังจากตื่นขึ้นมาวันนั้น เขาเห็นกองโลหิตอยู่บนพื้น ใบหน้าสวยงามของคนรักได้หลับลง วินาทีนั้นหัวใจเขาแตกสลาย ตัวเขาไม่มองหวังหลินด้วยสายตาที่ตอบแทนอาจารย์เหมือนเช่นในอดีต แต่ตอนนี้ในสายตาเขาแฝงร่องรอยความอ่อนโยน เจ้าไม่ได้เข้าไปยังสระเทพ เมื่อไร้พลังเทพดั้งเดิม เจ้าก็ไม่สามารถแสดงพลังวิชาเทพได้อย่างเต็มที่ ศิษย์พี่ไม่มีของขวัญอะไรให้เจ้า ดังนั้นข้าจะให้พลังเทพดั้งเดิม ไว้เพื่อช่วยเจ้าเรียกใช้งานวิชาเทพ พลังเทพดั้งเดิมเข้าสู่ร่างกายวังหลิน ก่อนหน้าไม่ได้ถูกชิงสุยดึงกลับไป มันโคจรผ่านร่างกายวังหลิน เปลี่ยนกลายเป็นถั่วสีทองตกเข้าใส่วิญญาณดั้งเดิมวังหลิน โอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ